หยุดเลยน้องน้องน้องหยุดเลยน้อง
ครับผมครับผม ครับมีอะไรครับพี่
ทำไมน้องไม่ใส่หมวกกันน็อกรู้ไหมมันอันตรายแค่ไหน
ผมลืมครับ อันตรายเหรอครับ
อันตรายที่
ครับผม
รู้ไหมมันผิดมาตรา122นะก็คือผู้ที่ขับขี่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกอ่ะจะมีโทษปรับสูงสุด2,000 บาทแล้วเวลาเราใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเราต้องใส่ที่มันได้ตามพวกมาตรฐานอะไรพวกนี้เข้าใจไหมน้องแล้วก็อย่าลืมรัดใส่รัดด้วยเวลาใส่อ่ะ
ครับผม ครับผม
ฝรั่งใส่ด้วยน้อง
ครับผมขอบคุณครับพี่
ไปละ
การขับรถเร็วเกินที่กำหนด ผู้ใดขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด ตามถนนแต่ละประเภท ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท
เฮ้ยน้องน้องน้องจอดจอดเลยน้องน้องจอดเลย
ครับพี่ครับ มี
น้องขับรถขึ้นบนทางเท้าทำไมเนี่ยฮะน้องรู้ไหมมันผิดกฎหมายนะครับผม
อะไรหรือเปล่าพี่ โอ้พี่
ผิดกฎหมายมาตรา 43 บรรทัด 9 นะครับผมห้ามมิให้ผู้ใด
รู้พี่ขอโทษพี่
ขับขี่รถบนทางถนนนะน้อง
ครับพี่
ยกเว้นแต่กรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือว่าจำเป็นจริงๆ
ครับพี่
ถ้าเกิดฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยโดนค่าปรับเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่รู้ไหม 1,000 บาทเลยนะ
โอ้ยพี่ทำไมมันเยอะจังอะพี่
อย่างเงี้ย เอาก็เยอะดิ
อ๋อพี่
ฉะนั้นแล้วลงให้ไวเลย
พี่ขอโทษ
ลงให้ไวเลย
ขอโทษพี่ขอโทษ
ลงให้ไวนะ โอ้ยไม่ได้จริงๆ
เอ้า น้อง
ครับผม
ทำไมเอาแล้วติดแผ่นป้ายทะเบียนอย่างนี้เนี่ยมันมองไม่เห็นตัวเลขน้องรู้ไหมอ่ะน้องไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่ะงั้นไปดูกันครับ
พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พุทธศักราช 2522 มาตรา 6 และมาตรา 11 รถทุกคันต้องมีการจดทะเบียนรถ และต้องมีการต่อทะเบียนประจำปี ตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หากไม่ดำเนินการจะถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท
เฮ้ยน้อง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 หยุดก่อนเลย
ครับผมครับพี่
ทำไมรถน้องไม่ติดแผ่นพรบเนี่ยฮะ
ผมลืมติดครับพี่
น้องรู้ไหม ว่าน้องต้องไปต่อนะ
ต้องไปต่อครับพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
ตัวอย่างคือแบบนี้
โอ้โห
ได้เห็นแบบชัดๆแบบนี้
ราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พุทธศักราช 2535 มาตรา 9 รถทุกคันต้องมีการทำประกันภัยภาคบังคับ หรือ พรบ ตามที่กฎหมายกำหนด หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท
เฮ้ยน้องน้องน้อง
ครับพี่ครับ
น้องรู้ไหมเขาห้ามเล่นโทรศัพท์เวลาขับรถอ่ะ
ไม่รู้พี่
ถ้าไม่รู้ใช่ไหม
ครับพี่
เราไปดูกันเลย
มาตรา 43 บรรทัดที่ 6 ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ใช้โทรศัพท์มือถือหรือเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารอื่นใด ยกเว้นแต่ในกรณีที่มีอุปกรณ์เสริมที่ไม่ต้องใช้มือจับ มีโทษปรับกำหนดไม่เกิน 1,000 บาท
ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรหรือเครื่องหมายจราจร หากผู้ใดฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรหรือเครื่องหมายจราจรที่จัดตั้งโดยชอบตามกฎหมาย ถือว่าผิดกฎหมายจราจรบก หากผู้ใดฝ่าฝืน มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท ตามประกาศตามกรมตำรวจและอำนาจเจ้าพนักงานจราจร